สวัสดีค่ะ พบกับสาวสี่นิวส์ขณะนี้นะคะพวกเรากำลังอยู่ที่สำนักข่าวสาวสี่นิวส์ค่ะ
และตอนนี้นักสร้างยานอวกาศของเราทั้งสองท่าน คุณณิชชาวี ภิรมย์โชติศิริ และคุณอชิรญา หอมขจร ได้รอเราอยู่ที่ห้องวิจัยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะณิชชาวี ภิรมย์โชติศิริค่ะ
สวัสดีค่ะอาชิริยาของขจรค่ะ ค่ะและหลักการของเรานะคะ ก็คือเราเนี่ยจะอาศัยแรงขับดันของจรวดในการผลักดันขึ้นไปค่ะ และทำให้ความเร็วของจรวดนะคะ มีความเร็วมากกว่าความเร็วหลุดพ้นของโลกไอตัวดาวเทียมเนี่ยก็จะสามารถขึ้นไปโคจรตามวงโคจรได้ค่ะ ค่ะและวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็คือในตอนแรกเนี่ยพวกเราอยากไปสำรวจที่เดอะมันหรือว่าดวงจันทร์ของดาวเคอร์บินค่ะ แต่ว่าพวกเราได้ทดลองปล่อยยานอวกาศหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ เราจึงคิดว่าควรมีการทดลองแบบที่ไม่ใช้ทรัพยากรบุคคลก่อนค่ะ ที่จะประหยัดทรัพยากรบุคคลให้มากขึ้น เราจึงคิดเพื่อที่จะนำดาวเทียมสำรวจแทนค่ะแต่การที่จะนำดาวเทียมสำรวจขึ้นไปที่ดวงจันทร์นั้นเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างยากค่ะ จึงเริ่มที่จะส่งดาวเทียมโคจรรอบโลกแทน โดยเป็นโปรเจกต์เริ่มต้นก่อนค่ะ และจะมีการพัฒนาต่อๆไปเป็นการใช้ดาวเทียมโคจรรอบเดอะมันหรือว่าดวงจันทร์ของดาวเคอร์บิน และจะไปเหยียบบนเดอะมันหรือว่าดวงจันทร์ของดาวเคอร์บินได้ในที่สุดค่ะ ค่ะ และเป้าหมายของเรานะคะ ก็คือการนำดาวเทียมโคจรรอบดาวเคอร์บินได้ค่ะ ค่ะ และแผนการสำรวจนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย เราจะศึกษาโครงสร้างภายในเกมของ Kerbal Space Program ก่อน ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะวางแผนและจุดหมายในการสำรวจครั้งนี้ค่ะ และขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะทำการออกแบบโครงสร้างของดาวเทียมค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ พวกเราเนี่ยก็จะทดสอบดาวเทียมที่ได้ออกแบบว่ามีประสิทธิภาพมากพอที่จะขึ้นไปโคจรรอบดาวเคอร์บินได้หรือไม่ค่ะ และถ้าประสิทธิภาพยังไม่ดีพอนะคะ พวกเราเนี่ยก็จะทำการสร้างดาวเทียมมาอีกรอบ เพื่อให้สามารถขึ้นไปโคจรรอบวงโคจรของดาวเคอร์บินได้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็สามารถนำดาวเทียมเนี่ยขึ้นไปโคจรรอบดาวเคอร์บินได้ค่ะเป็นอันสำเร็จค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของยานกันแล้วนะคะในยานเนี่ยเราได้แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันหนึ่งก็คือส่วนของดาวเทียม และสองก็คือเชื้อเพลิงที่เราจะใช้เพื่อให้ดาวเทียมของเราขึ้นไปสู่วงโคจรได้ค่ะ โดยตัวของดาวเทียมนะคะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ทั้งหมด 5 อย่างก็คือส่วนหัว ส่วนตัว แบตเตอรี่ โซลาร์เซลล์ และสุดท้ายนะคะก็คือเสาดาวเทียมนะคะมีส่วนประกอบสำคัญทั้งหมด 5 อย่างก็คือส่วนหัว ส่วนตัว แบตเตอรี่ โซลาร์เซลล์ แล้วก็เสาสัญญาณค่ะ สำหรับส่วนของเชื้อเพลิงนะคะ ก็สามารถแบ่งได้เป็น 2 อย่างก็คือ 1. เชื้อเพลิงที่จุดเพื่อที่จะสร้างแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะเพื่อให้ดาวเทียมของเราสามารถขึ้นไปอยู่นอกชั้นบรรยากาศของโลกได้ค่ะสำหรับเชื้อเพลิงในส่วนที่2นะคะเรามีไว้เพื่อปรับวงโคจรของดาวเทียมที่ขึ้นไปนะคะเพื่อให้อยู่ในระดับที่สามารถเข้าสู่วงโคจรของเคอร์บินได้ค่ะ สำหรับการปรับนะคะเราก็ได้มีการปรับหลายรอบนะคะโดยที่เราเนี่ยจะปรับให้สามารถใกล้กับพื้นดินได้มากที่สุดแล้วก็ปรับให้มีความตรงมากที่สุดได้เช่นกันค่ะ จุดที่เราได้ปรับไปนะคะเราได้ปรับไว้ที่ประมาณ 100,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลนั่นเองค่ะและเราสามารถสังเกตได้นะคะเมื่อดาวเทียมของเราเข้าสู่วงโคจรของเครื่องบินและสามารถสังเกตได้จากความเร็วนะคะว่าความเร็วของดาวเทียมเราเนี่ยก็จะใกล้เคียงหรือเท่ากับเครื่องบินเลยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสาวสี่นิ้วขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ